ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ คู่ปรับสลับร่างเป็นละครของพี่กฤษนะคะหนุ่มกฤษ
ค่ะ
น้องแพทใช่ไหม
แพทณปภากับ เต๋านะคะ เต๋าเอฟ
เต่าเขา
ณัฐพงศ์
เต่า อ่า จะบอกว่าเต่าคชา
นะคะ ใช่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะใช่ก็เป็นในเรื่องคือสลับร่างกันนะคะคือเต๋าต้องเล่นเป็นแพท
ถ้าสวยเนาะ เต๋า เอาเป็นพระเอกเหรอ
ใช่เต๋าเป็นพระเอกเลยขึ้นแท่นเลยนะจ๊ะ
เออ
ค่ะเต๋าต้องเล่นเป็นแพทณปภาไม่ได้เล่นเป็นตุ๊ดนะคะแต่เล่นเป็นแพทคือยังไงก็คือแพททำอย่างเงี้ย
เล่นเป็นผู้หญิงเลยอ่ะ
ใช่แต่คือแพทในเรื่องเล่นเป็นห้าวๆไง นะคะ
เล่นเป็นเต่าคือเล่นไม่ได้เล่นเป็นเต๋า
คือแพทไม่ได้เป็น
คือเขาสลับกัน
สลับกัน
สลับกัน
อ๋อ
นะคะก็เนี่ยไปดู3เรื่อง3เรื่องคือเยอะมากเมื่อวานตาลายค่ะ
คนละเรื่องคนแต่หลายคือคนละรส
บ้างคะ
ก็สนุกดีมันดีค่ะตามชื่อเรื่องคู่ปรับสลับร่าง
ครับ
ก็แปลว่าเราสองคนสลับร่างกัน
ใช่แล้วก็พระเอกเนี่ยเป็นนักเต้นแดนเซอร์
นางเอกเป็นนักว่ายน้ำ
ใช่ครับผม
แล้วก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายเยอะมากก็คือว่า ด้วยความที่พระเอกเนี่ยเขาเป็นนักเต้นแล้วต้องมาอยู่ในร่างของนักว่ายน้ำนักว่ายน้ำที่เต้นไม่เป็นก็ต้องไปอยู่ในร่างของนักเต้น
ครับ ใช่
ต่างคนก็ต่างฟึดฟัดฟึดฟัดที่จะทำตามความฝันของตัวเอง แล้วมันก็ทำกันไม่ได้ จนต้องมานั่งแบบฝึกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคู่กัดกัน
ใช่
ในเรื่องครับไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันมาตลอดแล้ว มันก็จะมีเรื่องราวของทั้งกัดกันเพื่อนกันแล้วก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องเห็นทั้งเต้นทั้งว่ายน้ำอะไรเยอะแยะหมดเลย
ครบค่ะแล้วก็
ครบ
ที่ยากกว่านั้นคือการจะต้องแพทจะต้องเล่นเป็นเต๋าแต่ที่ยากกว่าคือการที่เต๋าต้อง
อ่า
เต๋าต้องเล่นเป็นพี่แพท
เล่นเป็นแพทใช่
ก็คือเป็นผู้หญิง
เรียกว่าบทบาทนี้ท้าทายเลยไหมคะสำหรับแพท
แพทว่ามันก็ยากคือ เวลาเราแบบ ต้องเล่นเป็นคนอื่นอ่ะ มันก็ยากอยู่แล้วแล้วเล่นเป็นเขาใน character ของละครด้วยมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่
คนละเพศเลย
แต่เขาว่าหนักแน่นอนเพราะแพทจัดหนักเลยอ่ะตอนที่เป็นตัวเองอ่ะแพทใส่ไว้เยอะมากพอเขาจะต้องเล่นเป็นแพทเนี่ย
ก็คือ ใช่
งานก็จะไปตกอยู่ที่เขาคือผู้กำกับก็จะแบบ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้พี่เต๋าดูเป็น
เป็นแต๋
ผู้ชายที่เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้ดูเป็น
ว ผู้หญิง
ผู้หญิงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างแพทเราจะเล่นเป็นผู้ชายไงให้ดูไม่เหมือนเป็นทอมอะมันก็ต้องเล่นเป็นผู้ชาย
ก็เป็นเขา
เออ
ก็คือเล่นเป็นแพทเนี่ยแหละค่ะ แต่คือไม่ได้ตั้งใจต้องหัวฮะเฮอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่พูดเหมือนเขาทำในสิ่งที่เขาทำเดินเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยไหมครับ
อยู่ด้วยกันตลอดเลยที่กองคือตัวแทบจะติดกันกินข้าวก็ต้องเรียกกันอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนแบบแพทก็พยายามดูว่าเขา พูดเวลาเขาคุยเขาพูดจาอะไรยังไง ตัวเขาเองเขาก็จะถามว่า
ก็ต้องดูพี่แพท ใช่
สมมติว่าเจอบทอะไรมาที่มัน เขาไม่รู้จะไปทางไหนเขาก็จะมาแบบ ถ้าเป็นพี่พี่จะพูดยังไง ถ้าบทแบบเนี้ยพี่จะเล่นแบบไหน เขาก็จะแบบ ดูเราแล้วเขาก็จะแบบอ๋อถ้าเป็นพี่พี่ทำอย่างนี้เพราะเขาต้องเล่นเป็นเรา
อย่างเต๋าเขาเป็นละครเรื่องแรกแล้วมาประกบกับเราเนี่ยเราต้องเป็นเจดันเขาเลยไหมคะเรื่องนี้
อย่าไปคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะแพทว่าเราดันกันทั้งคู่ เพราะตัวเขาเองเขาไม่ได้แบบพื้นฐาน no name มา เขาเป็นถึง AF แล้วก็แฟนคลับเขาเนี่ยเยอะมาก
อ๋อ
คือแพทอิ่มท้องทุกวันเลยนะ คือแฟนคลับจะมาดูแลเขาตลอดอะไรเงี้ยแล้ว
แฟนคลับพี่แพท
ผลงานกลายเป็นแฟนคลับแพทไปแล้ว
<laughs>
แล้วผลงานของเขาเนี่ยด้วยก่อนที่เขามาเล่นละครก็มีหนังมีอะไรมาเขาก็มีความสามารถแล้วก็มีแฟนคลับในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ซีเรียสไหมครับถ้าเกิดคนจะมองว่าแพทเป็นเจดันเต๋าเลย
ไม่นะแพทมองว่าเขาเองเขาก็ดันแพทเหมือนกัน คือเวลาคนเรา เจอที่มันแบบ เคมีมันตรงกันอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเสริมกันทั้งคู่
อืมเป็นละครเย็นหรือหลังข่าวอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเย็นมั้งคะตอนนี้ยังไม่สรุปเลยเพราะถ่ายบทมา19 ตอนจะถ่ายไปได้
น่าจะเย็นครับน่าจะเย็น 19 ตอนนะครับ
ประมาณ 40% 30-40%
30 40 ครับ
อืมช่วงหลังมันเห็นแพทเล่นละครเย็นบ่อยขึ้นอะไรอย่างงี้
จริงๆก็ มันก็เหมือนกันละค่ะ
อืม
แล้วแต่เลยคือแพทเล่นได้หมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยบทดีแพทก็รับหมดอยู่แล้วค่ะแล้วซึ่งบทแต่ละบทที่เขาส่งมามันดีมากอ่ะมันแบบท้าทายทั้งเรื่องทั้งเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันดีหมดเลย
อืม อืม อืมกลัวคนจะมองว่าเราขาลงกลายเป็นนางเอกจอเย็น
อย่าคิดอย่างนั้นเลยค่ะคือแพทเชื่อว่าตอนที่เรามาทุกอย่างมันเป็นวัฏจักร
อืม
แค่เอาคิดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกวันนี้มีคนชื่นชอบมีคนดูผลงานเราแล้วมีคนจ้างงานเราเนี่ยมันดีกว่าการที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ
อืม อืม
อะไรในสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องเปรียบเทียบอยู่แล้ว
อืม
อืม
อืมละครเรื่องนี้เข้มข้นน่าสนใจไงบ้างครับ
ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นฉากไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าฉากใหญ่ๆตัวละครที่มาเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวน้องเองด้วยก็เก่ง
ใช่ ครับ
ให้ฝากละครหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็สำหรับละครเรื่องคู่ปรับใช่
เรื่องนี้ ใช่ครับ
ก็ได้ร่วมงานกับเต๋าเป็นเรื่องแรกนะคะแล้วน้องเขาก็เก่งมากในเนื้อเรื่องเนี่ยก็รับรองว่าได้กันครบทุกรสแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสนุกเสียงหัวเราะ
เศร้า
เศร้าแล้วก็โรแมนติก
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับละครเรื่องนี้คู่ปรับสลับร่างก็เป็นเรื่องแรกของเต๋าแล้วก็ได้ร่วมงานครั้งแรกกับพี่แพทก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
โอเคค่ะ
ครับ